สุขศึกษาปะ1 3 1แบบทดสอบชุดที่ 1 สุขศึกษาป.3 1. ลักษณะการเจริญเติบโตของแต่ละช่วงวัยในด้านใดมีความแตกต่างกันที่สังเกตได้จากการมองเห็นได้ ชัดเจนที่สุด 1. รูปร่าง 2. น้ำหนัก 3. ส่วนสูง 4. อารมณ์ ตอบข้อ 1 รูปร่าง 2. พัฒนาการของเด็กวัยเรียนในข้อใดเป็นพัฒนาการด้านร่างกายที่มีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโต 1. ปลาสามารถจำชื่อเพื่อนในห้องได้ทุกคน 2. เก่งยิ้มแย้มและเป็นมิตรกับเพื่อนทุกคน 3. แป้งรู้สึกตื่นเต้นเมื่อพบเหตุการณ์ที่ไม่คุ้นเคย 4. การวิ่งระยะสั้นได้เร็วที่สุดในชั้นเรียน ตอบข้อ 4 การวิ่งระยะสั้นได้เร็วที่สุดในชั้นเรียน 3. ใครอยู่ในวัยที่ร่างกายมีการเจริญเติบโตเต็มที่ 1. พี่แพรอายุ 20 ปี 2. น้าพิมพ์อายุ 45 ปี 3. น้องพลอยอายุ 2 ปี 4. ลุงพร้อมอายุ 63 ปี ตอบข้อ 2 น้าพิมพ์อายุ 45 ปี 4. ป้อมกับปูนเป็นเพศชายมีอายุเท่ากันแต่ชอบกินอาหารต่างกันป้อมกับปูนจำเป็นต้องมีน้ำหนัก และส่วนสูงเท่ากันหรือไม่เพราะอะไร 1. จำเป็นเพราะป้อมกับปูนอยู่ในวัยเดียวกัน 2. จำเป็นเพราะป้อมกับปูนเป็นเพศชายเหมือนกัน 3. ไม่จำเป็นเพราะป้อมกับปูนชอบกินอาหารต่างกัน 4. ไม่จำเป็นเพราะคนที่จะมีน้ำหนักและส่วนสูงเท่ากันต้องเป็นพี่น้องกันเท่านั้น ตอบข้อ 3 ไม่จำเป็นเพราะป้อมกับปูนชอบกินอาหารต่างกัน หน้า 2 จาก 9 สุขศึกษาปะ 2 3 2 5. การที่นุชใส่กระโปรงตัวเดิมไม่ได้เนื่องจากกระโปรงกับและสั้นขึ้นเป็นเพราะเหตุใด 1. เพราะนุชอายุมากขึ้น 2. เพราะนุชมีรูปร่างที่ผอมลง 3. เพราะนุชมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น 4. เพราะนุชมีน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ตอบข้อ 3 เพราะนุชมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น อ่านข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามข้อ 6 8 น้ำอ้อยกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีน้ำหนัก 41 กิโลกรัม และมีส่วนสูง 140 เซนติเมตร น้ำอ้อยเป็นลูกคนโตและมีลักษณะคล้ายพ่อของน้ำอ้อยตัวสูงน้ำอ้อยกับพ่อมักจะไปปั่นจักรยาน ด้วยกันเสมอเดือนละ2 ครั้งน้ำอ้อยชอบดื่มน้ำอัดลมมากกว่าดื่มน้ำเปล่าโดยเฉพาะเวลากินข้าว แต่ น้ำอ้อยไม่ชอบดื่มนมและไม่ขอบกินผักบางชนิด 6. จากข้อมูลข้างต้นเมื่อมาเปรียบเทียบกับข้อมูลในตารางนักเรียนคิดว่าน้ำอ้อยมีการเจริญเติบโต เป็นอย่างไรและเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ตารางแสดงน้ำหนักและส่วนสูง ตามเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเพศหญิง 1. น้ำอ้อยมีส่วนสูงสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเพราะน้ำอ้อยเป็นลูกคนโต 2. น้ำอ้อยมีส่วนสูงสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเพราะน้ำอ้อยมีลักษณะคล้ายพ่อ 3. น้ำอ้อยมีน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานเพราะน้ำอ้อยชอบดื่มน้ำอัดลม 4. น้ำอ้อยมีน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานเพราะน้ำอ้อยไม่กินผักทุกชนิด ตอบข้อ 3 น้ำอ้อยมีน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานเพราะน้ำอ้อยชอบดื่มน้ำอัดลม หน้า 3 จาก 9 สุขศึกษาปะ 3 3 3 7 หากน้ำอ้อยมีการเจริญเติบโตเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานเช่นมีน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นักเรียนคิดว่าน้ำอ้อยควรแก้ไขอย่างไร 1. ลดปริมาณอาหารลง 2. ลดจำนวนมื้ออาหารลง 3. เลิกกินอาหารที่เป็นแป้งทุกชนิด 4. เลือกดื่มน้ำเปล่าแทนการดื่มน้ำอัดลม ตอบข้อ 4 เลือกดื่มน้ำเปล่าแทนการดื่มน้ำอัดลม 8. หากนักเรียนเป็นเพื่อนกับน้ำอ้อยนอกจากเรื่องการกินอาหารแล้วนักเรียนควรแนะนำน้ำอ้อย อย่างไรเพื่อให้น้ำอ้อยมีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์มาตรฐาน 1. แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2. แนะนำให้กินอาหารเสริมและวิตามินต่าง 3. แนะนำให้กินขนมที่ทำจากแป้งและมีรสชาติหวานน้อย 4. แนะนำให้ดื่มน้ำอัดลมที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ตอบข้อ 1 แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 9. ต้นเข้านอนเวลา 2 ทุ่มเพื่อการพักผ่อนที่เพียงพอต้นควรตื่นนอนในช่วงเวลาใดจึงจะเหมาะสมที่สุด 1. 2-4 นาฬิกา 2. 4-6 นาฬิกา 3. 6-8 นาฬิกา 4. 8 นาฬิกา 10.00 น.ตอบข้อ 2 4-6 นาฬิกา 10. ฉัตรอาศัยอยู่กับพ่อแม่ทุกเช้าแม่จะตื่นขึ้นมาระทำอาหารเข้าให้ฉัตรกินและจัดอาหารใส่กล่องให้ฉัตร นำไปกินที่โรงเรียนอาหารที่แม่นำอร่อยมากฉัตรจึงกินอาหารที่แม่จัดให้หมดทุกวันแม่บอกว่ามีความสุขที่เห็นฉัตรกินอาหารที่แม่ทำให้ฉัตรก็มีความสุขที่ได้กินอาหารฝีมือแม่จากข้อความดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของครอบครัวในด้านใด 1. เป็นแหล่งรายได้ของสมาชิกในครอบครัว 2. เป็นที่อบรมเลี้ยงดูและสั่งสอนสมาชิกในครอบครัว 3. เป็นศูนย์รวมความรักความผูกพันของสมาชิกสายครอบครัว 4. เป็นแหล่งให้ความช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้แก่สมาชิกในครอบครัว ตอบข้อ 2 เป็นที่อบรมเลี้ยงดูและสั่งสอนสมาชิกในครอบครัว หน้า 4 จาก 9 สุขศึกษาปะ 4 3 4 11. หากสมาชิกในครอบครัวไม่เห็นความสำคัญของครอบครัวจะส่งผลอย่างไร 1. ครอบครัวขาดผู้นำ 2. ครอบครัวขาดรายได้ 3. ครอบครัวเกิดความวุ่นวาย 4. ครอบครัวขาดความรักและความอบอุ่น ตอบข้อ 4 ครอบครัวขาดความรักและความอบอุ่น อ่านเรื่องที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามข้อ 12 14 ครอบครัวที่ 1 อุ้มอาศัยอยู่กับพ่อและแม่พ่อแม่ของอุ้มมีงานที่มั่นคงและรายได้ดีจึงไม่ต้อง ทำงานหนังทำให้มีเวลาดูแลไออุ้มเสมอพ่อกับแม่สอนอุ้มเสมอว่าให้มีน้ำใจและรู้จักแบ่งปัน ดังนั้นเวลาอุ้มมีของเล่นชิ้นใหม่อุ้มจึงแบ่งให้เพื่อนเล่นด้วยเสมอครอบครัวของอุ้มมักจะทำกิจกรรม ต่างๆร่วมกันในวันหยุดอุ้มรู้สึกอบอุ่นแบบมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัว ครอบครัวที่2เอกอาศัยอยู่กับพ่อแม่แม่ปู่และย่าพ่อแม่ของเอกต้องทำงานหนักเพื่อหาเงิน มาเลี้ยงครอบครัวจึงไม่มีเวลาดูแลเอกบางครั้งเอกรู้สึกน้อยใจพ่อแม่แต่เอกก็มีปู่และย่าคอยช่วยดูแล และปลอบใจอยู่เสมอย่าบอกเอกว่าที่พ่อแม่ต้องทำงานหนักเพราะพ่อแม่รักเอกอยากให้เอกมีกินมีใช้ เอกจึงไม่ควรโกรธที่พวกท่านไม่มีเวลาให้แต่เอกควรตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อกับ แม่ 12 ครอบครัวเอกและอุ้มมีความเหมือนและแตกต่างในด้านใด 1. ด้านสังคม ด้านการศึกษา 2. ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ 3. ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ 4. ด้านการศึกษา ด้านเศรษฐกิจ ตอบข้อ 3 ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ 13 หากเอกตั้งใจเรียนหนังสือตามที่ย่าบอกจะเกิดผลดีอย่างไรต่อตัวเอก 1. เอกจะเก่งและมีความรู้ 2. เอกจะเป็นที่รักของเพื่อน ฮ่าฮ่า 3. พ่อกับแม่จะมีเวลาให้เอกมากขึ้น 4. เอกจะรู้สึกภูมิใจต่อที่ได้เป็นลูกของพ่อแม่ ตอบข้อ 1 เอกจะเก่งและมีความรู้ หน้า 5 จาก 9 สุขศึกษาปะ 5 3 5 14 การที่เอกตั้งในเรียนหนังสือตามที่ย่าบอกถือเป็นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวอย่างไร 1. เป็นการใช้เวลาว่างร่วมกัน 2. เป็นการแสดงความมีน้ำใจต่อกัน 3. เป็นการแสดงความเคารพต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ 4. เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ตอบข้อ 4 เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง 15 หากต้องการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันในครอบครัวควรปฏิบัติตามข้อใด 1. ลูกซื้อของราคาแพงมาฝากพ่อแม่ 2. พี่กับน้องพูดคุยกันเมื่อมีธุระสำคัญเท่านั้น 3. พ่อแม่และลูกช่วยกันทำความสะอาดบ้าน 4. พ่อตั้งกฎให้สมาชิกทุกคนปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตอบข้อ 3 พ่อแม่และลูกช่วยกันทำความสะอาดบ้าน 16 ดูข้อมูลในตารางแล้วตอบคำถาม 1. เพราะหนุ่มนิ่มชอบพูดเสียงดัง 2. เพราะหนูนุ่มมีหน้าตาสวย 3. เพราะหนูนิ่มไม่มีน้ำใจต่อเพื่อน 4. เพราะหนูนุ่นไม่พูดคำหยาบ ตอบข้อ 4 เพราะหนูนุ่นไม่พูดคำหยาบ 17. การสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนแบบใดที่เหมาะสมและทำให้เราเป็นที่รักของเพื่อน 1. ให้เพื่อนลอกการบ้าน 2. ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน 3. ตำหนิเพื่อนด้วยถ้อยคำรุนแรงเมื่อเพื่อนทำผิด 4. ให้เพื่อนยืมอุปกรณ์การเรียนโดยคิดค่าตอบแทน ตอบข้อ 2 ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน หน้า 6 จาก 9 สุขศึกษาปะ 6 3 6 18 บ้านของตาลอยู่ในซอยลึกอยู่ติดกับบ้านของตำรวจตาลกลับบ้านดึกทุกวันเพราะตาลไปเดินเล่นที่ ห้างสรรพสินค้าหลังเลิกเรียนตาลต้องนั่งรถรับจ้างเข้าบ้านและหากวันไม่มีรถตาลก็ต้องเดินเข้า ซอยกลับบ้านเพียงคนเดียวจากข้อความดังกล่าวตาลเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ อย่างไร 1. เสี่ยงเพราะบ้านของตาลอยู่ในซอยลึก 2. เสี่ยงเพราะตาลชอบกลับบ้านดึกๆทุกวัน 3. ไม่เสี่ยงเพราะตาลนั่งรถรับจ้างกลับบ้าน 4. ไม่เสี่ยงเพราะบ้านของตาลอยู่ติดกับบ้านของตำรวจ ตอบข้อ 2 เสี่ยงเพราะตาลชอบกลับบ้านดึกๆทุกวัน 19. หากนักเรียนเป็นเพื่อนของตาลนักเยนจะแนะนำตาลอย่างไรจึงจะเหมาะสมและสามารถหลีกเลี่ยง การถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ 1. แนะนำให้ตาลย้ายบ้าน 2. แนะนำให้ตาลพกอาวุธไว้ป้องกันตัว 3. แนะนำให้ตาลรีบกลับบ้านให้เร็วขึ้น 4. แนะนำให้ตาลมานอนค้างคืนที่บ้าน ตอบข้อ 3 แนะนำให้ตาลรีบกลับบ้านให้เร็วขึ้น 20. ตั้มพบลุงคนหนึ่งท่าทางใจดีที่หน้าโรงเรียนคุณลุงยื่นจอขสมห่อหนึ่งมาให้ตั้งโดยขนมห่อนั้นเป็นขนม ที่ตั้มขอตั้มควรทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ 1. ตะโกนร้องให้คนช่วยแล้ววิ่งหนี 2. ปฏิเสธด้วยคำพูดหยาบคายแล้ววิ่งหนี 3. กล่าวขอบคุณอย่างสุภาพแล้วรับขนมไว้ 4. ปฏิเสธอย่างสุภาพและจริงจังว่ายังไม่หิว ตอบข้อ 4 ปฏิเสธอย่างสุภาพและจริงจังว่ายังไม่หิว 21. กิจกรรมใดถือเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ทั้งหมด 1. นอนหลับนอนดูโทรทัศน์ 2. นั่งเหยียดขายืนบิดลามตัวไปมา 3. เดินขึ้นบันไดรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน 4. ทำความสะอาดบ้านวิ่งเล่นกับสุนัข ตอบข้อ 2 นั่งเหยียดขายืนบิดลามตัวไปมา หน้า 7 จาก 9 สุขศึกษาปะ 7 3 7 22. การยืนกระโดดตบมือใช้อวัยวะใดในการกำหนดจังหวะการเคลื่อนไหว 1. มือ 2. ขา 3. ลำตัว 4. ปลายเท้า ตอบข้อ 1 มือ 23 การกระโดดตบมือใต้ขาอวัยวะใดมีการเคลื่อนไหวมากที่สุด เพราะเหตุใด 1. มือเพราะต้องใช้ตบนับจังหวะ 2. ขาเพราะต้องยกขาขึ้นขณะกระโดด 3. เท้าเพราะต้องใช้เท้าในการทรงตัวขณะกระโดด 4. ลำตัวเพราะต้องใช้ลำตัวในการก้มตัวลงตบมือ ตอบข้อ 2 ขาเพราะต้องยกขาขึ้นขณะกระโดด 24 การทุ่มลูกบอลลงพื้นพร้อมกับเดินไปข้างหน้า 5 9 อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวมีการทำงาน ร่วมกันอย่างไร 1. ใช้แขนกำหนดจังหวะการทุ่มลูกบอลในขณะที่ใช้ตามองการก้าวเท้า 2. ใช้เท้ากำหนดจังหวะการเดินในขณะที่ใช้ตามองจังหวะการทุ่มลูกบอล 3. ใช้ตามองมือที่ทุ่มลูกบอลลงพื้นในขณะที่ก้าวเดินโดยใช้จังหวะการตกของลูกบอลเป็นหลัก 4. ใช้ตามองลูกบอลและสังเกตการเคลื่อนไหวของมือให้เป็นจังหวะเดียวกับจังหวะการก้าวเท้า ตอบข้อ 4 ใช้ตามองลูกบอลและสังเกตการเคลื่อนไหวของมือให้เป็นจังหวะเดียวกับจังหวะการก้าว เท้า 25 การฝึกเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มทักษะในด้านใดมากที่สุด 1. ความคล่องแคล่ว 2. ความแม่นยำ 3. ความอ่อนตัว 4. ความอดทน ตอบข้อ 1 ความคล่องแคล่ว หน้า 8 จาก 9 สุขศึกษาปะ 8 3 8 26 เกมหรือการละเล่นใดช่วยฝึกทักษะการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ครบทุกส่วน 1. เกมงูกินหาง 2. เกมลิงชิงบอล 3. เกมบอลเรียกชื่อ 4. เกมลมเพลมพัด ตอบข้อ 3 เกมบอลเรียกชื่อ อ่านข้อความที่กำหนดแล้วตอบคำถามข้อ 27 28 การเล่นวิ่งเปี้ยวเป็นการละเล่นวิ่งแข่ง โดยแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายแต่ละฝ่ายจะส่งผู้เล่นวิ่ง ไปอ้อมหลักของฝ่ายตรงข้ามแล้ววนกลับมาส่งผ้าหรือไม้เพื่อให้ผู้เล่นฝ่ายตนคนถัดไปวิ่งต่อผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะต้องรีบวิ่งเพื่อให้ทันฝ่ายตรงข้ามหากฝ่ายใดใช้ผ้าตีฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะ 27 การละเล่นวิ่งเปี้ยวต้องใช้ทักษะใดมากที่สุด 1. ความเร็วในการวิ่ง 2. ความเร็วในการออกตัว 3. ความเร็วในการส่งผ้าให้เพื่อน 4. ความเร็วในการแตะตัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ตอบข้อ 1 ความเร็วในการวิ่ง 28 การเล่นวิ่งเปี้ยวนอกจากความเร็วแล้วยังต้องอาศัยสิ่งใดจึงจะทำให้สามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ 1. ระยะเวลาในการฝึกซ้อม 2. สถานที่และอุปกรณ์ที่ใช้แข่งขัน 3. ความสามัคคีกันระหว่างผู้เล่น 4. ความสามารถเฉพาะบุคคลของผู้เล่น ตอบข้อ 3 ความสามัคคีกันระหว่างผู้เล่น 29 การละเล่นเป็นกลุ่มในข้อใดที่สามารถเล่นแข่งขันกันได้มากกว่า 2 ทีม 1. วิ่งเปี้ยว 2. วิ่งกระสอบ 3. งูกินหาง 4. มอญซ่อนผ้า ตอบข้อ 2 วิ่งกระสอบ 30. การเล่นเกมหรือการละเล่นที่ต้องเล่นเป็นทีมผู้เล่นควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้การเล่นนั้นเป็นไปด้วย ความเรียบร้อย 1. เล่นตามใจตนเองเพียงคนเดียว 2. ตำหนิเพื่อนร่วมทีมเมื่อทำผิดพลาด หน้า 9 จาก 9 สุขศึกษาปะ 9 3 9 3. ร่วมกันวางแผนแกล้งฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ทีมตนเองชนะ 4. เล่นตามที่ฝึกซ้อมและให้กำลังใจเพื่อนที่ลงเล่น ตอบข้อ 4 เล่นตามที่ฝึกซ้อมและให้กำลังใจเพื่อนที่ลงเล่น แบบทดสอบสุขศึกษาป.3 ชุดที่ 1 PDF เปิดด้วย แชร์